คนท้องต้องวางแผนลดความเสี่ยง เพื่อไม่ให้ติดเชื้อหัดเยอรมันค่ะ ซึ่งเป็นอีกเชื้อหนึ่งที่มีปัญหากับคนท้องเป็นอย่างมากนะคะ วันนี้เรามาศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับโรคหัดเยอรมันนะคะ เป็นโรคที่มีปัญหามากๆนะคะในปัจจุบันนะคะ แล้วก็เป็นภาวะคุกคามนะคะ แล้วก็มีผลกับ คนท้องโดยตรงนะคะ ดังนั้นวันนี้เราต้องมาศึกษาเรียนรู้และป้องกันไปด้วยกันค่ะโรคหัดเยอรมันนะคะ เรามักจะรู้จักกันถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็รูเบลล่านะคะ เป็นโรคไข้ออกผื่นที่พบทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ และเป็นโรคใหม่ที่ต่างจากโรคหัดนะคะ เราก็เลยเรียกว่าหัดเยอรมันนะคะ รูเบลล่าเป็นแปลว่า จุดแดงเล็กๆนะคะ หรือถ้าภาษาตามท้องถิ่นก็จะเรียกว่าเหือดนะคะ หัดเยอรมันเป็นโรคติดต่อที่ส่วนใหญ่ไม่มีอาการนะคะ แต่จะมีไข้ออกผื่นคล้ายหัด ก็มีความรุนแรงน้อยกว่าหัดและมักหายได้เองไม่มีภาวะแทรกซ้อน แต่มีความสำคัญถ้าเกิดติดเชื้อในหญิงตั้งครรภ์ เชื้ออาจแพร่กระจายเข้าทารกในครรภ์และทำให้เกิดภาวะพิการได้ ส่วนสาเหตุของหัดเยอรมันก็คือการติดเชื้อไวรัสที่ชื่อรูบิไวรัสนะคะ บางคนก็เรียกว่ารูเบลล่าไวรัส ซึ่งอยู่ในตระกูลทากาวิริดีนะคะ ทากาวิริดีก็คือเอ่อเมื่อเป็นโรคนี้แล้วภูมิคุ้มกันก็จะมีไปตลอดชีวิตนะคะ แล้วก็เหมือนมีวัคซีนป้องกันตนเองได้นะคะ และตัววัคซีนสำหรับฉีดป้องกันโรคหัดก็มีนะคะ โรคหัดเยอรมันติดต่อง่ายแต่ก็น้อยกว่าโรคหัด โดยเชื้อไวรัสจะอยู่ในน้ำมูกน้ำลายของผู้ป่วย นะคะ โดยวิธีการติดต่อก็คือการไอการจามหายใจรดกันเหมือนกับในโรคหวัดหรือในโรคหัด การสัมผัส ผื่นที่ผิวหนังไม่ได้ทำให้เกิดโรคติดโรคหัดเยอรมันนะคะ โรคหัดเยอรมันเนี่ยจะระบาดในโรงเรียนโรงงานที่ทำงานที่แออัดที่มีชุมชนนะคะ คนเยอะๆนะคะ ช่วงที่มักจะเกิดโรคก็คือมกราถึงเมษายนนะคะ ช่วงนั้นนะคะ ก็เป็นฤดูนะคะ ผู้ที่มีภาวะภูมิคุ้มกันต้านทานโรคบกพร่องจะไม่เพิ่มความเสี่ยงนะคะ อันนี้ย้ำนะคะ ที่จะติดเชื้อหัดเยอรมันง่ายนะคะ แต่คนที่ภูมิคุ้มกันปกตินะคะ ก็คือไม่ไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงในคนที่ภูมิต้านทานต่ำนะคะ หรือคนปกติไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสติดแตกต่างกัน แต่ถ้าเป็นโรคหัดเนี่ยผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำหรือภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยจะติดโรคหัดง่ายกว่าคนที่ภูมิต้านทานปกตินะคะ เพราะว่าผู้ป่วยที่ได้รับเชื้อหัดเยอรมันเข้าสู่ทางเดินหายใจแล้วนะคะ เชื้อกระจายเข้าสู่กระแสเลือดเป็นครั้งแรก จะเข้าสู่ระบบน้ำเหลือง ต่อมน้ำเหลือง ทำให้มีต่อมน้ำเหลืองโต ตับโต ม้ามโตได้นะคะ ก่อนที่จะเพิ่มจำนวนเซลล์และกระจายเข้าสู่กระแสเลือดเป็นครั้งที่สอง ทำให้เกิดอาการที่ระบบอวัยวะต่างๆนะคะ และสามารถตรวจพบเชื้อต่างๆได้ เช่นในเลือดในปัสสาวะในน้ำไขสันหลังนะคะ อันนี้ก็คือ ชี้แจงให้ฟังว่าโรคหัดกับโรคหัดเยอรมันแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะพูดเรื่องหัดนะคะ เพื่อจะได้ให้แยกอาการและก็ ความรุนแรงของโรคออกได้นะคะ โรคหัดเยอรมันเนี่ยอาการถ้าติดเชื้อจะแบ่งออกเป็นการติดเชื้อในเด็กนะคะ ตั้งแต่หลังคลอดเป็นต้นไปและในผู้ใหญ่ และการติดเชื้อของทารกในครรภ์จากมารดานะคะ ที่ติดเชื้อหัดเยอรมันนะคะ การติดเชื้อในเด็กตั้งแต่หลังคลอดเป็นต้นไปและในผู้ใหญ่นะคะ เป็นการติดเชื้อและเจอช่วงนี้อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ติดเชื้อหัดนะคะ จะไม่มีอาการ ส่วนผู้ที่มีอาการจะแบ่งเป็นระยะเดียวกับหัด คือระยะก่อนออกผื่น ระยะออกผื่นนะคะ ทั้งนี้หัดเยอรมันจะมีระยะฟักตัวตั้งแต่ติดเชื้อจนมีอาการประมาณ สิบสองถึงยี่สิบสาม วันนะคะ ระยะก่อนออกผื่นนะคะ เป็นระยะแรกจะมีอาการก็คือไข้ต่ำๆถึงไข้ปานกลางไม่เกิน สามสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียส อ่อนเพลียเบื่ออาหารปวดเมื่อยตามตัว มีอาการปวดกระบอกตา โดยเฉพาะเวลากรอกตาไปมานะคะ ทั้งบนข้างล่าง ปวดศีรษะปวดหัว มีต่อมน้ำเหลืองหลังใบหู แล้วก็บริเวณคอหรือท้ายทอยโตคำได้นะคะ แล้วก็อาจจะเจ็บด้วย อาการก่อนออกผื่นจะเป็นอยู่ประมาณ หนึ่งถึงห้า วันในเด็กนะคะ และอาจไม่มีอาการในระยะนี้ ในขณะที่ผู้ใหญ่จะแสดงอาการออกมากกว่า นอกจากนี้ถ้าสังเกตให้ดีจะพบจุดจุดเลือดออกเล็กๆ บริเวณเพดานอ่อนในปากนะคะ ก็คือต้องอ้าปากดูก็จะเจอจุดเล็กๆในเพดานอ่อนนะคะ คล้ายๆกับมือเท้าปากนะคะ แต่จุดนี้จะเล็กกว่านะคะเขาเรียกว่า forsymo นะคะ Cymer spot นะคะ พบได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วย เมื่อผื่นขึ้นนะคะ ก็อาจจะยังเห็นจุดเลือดออกเหล่านี้ได้อยู่นะคะ แต่อาการแสดงนี้ไม่จำเพาะเจาะจงกับหัดเยอรมันอย่างเดียว สามารถเจอในโรคอื่นได้ เช่นโรคหัดและไข้ออกผื่นนะคะ เราก็ต้องสังเกตนะคะ แล้วก็ดูแลแยกความแตกต่างให้ถูกต้องนะคะ ต่อมาเป็นระยะออกผื่นค่ะ ผื่นหัดเยอรมันจะมีลักษณะเป็นตุ่มนูนหรือแบนเล็กๆ ขนาด หนึ่งถึงสี่ มิลลิเมตรนะคะ สีชมพูอ่อน ผื่นมักจะแยกกันอยู่ชัดเจนไม่มีการรวมกลุ่มกันแบบโรคหัด โดยผื่นจะเริ่มที่หน้าผาก ชายผมนะคะ รอบปากและใบหูก่อนที่อื่น แล้วลงมาที่ลำคอนะคะ แขนขา ลำตัวนะคะ จนทั่วตัวภายในหนึ่งวัน ผื่นอาจมีอาการคัน ผื่นจะเริ่มจางเมื่อโดยเริ่มจากหน้าก่อน แล้วก็จะหายไปหมด ส่วนใหญ่จะใช้เวลาประมาณ สาม วัน เรียกว่าโรคหัด สาม วันนะคะ ภาษาท้องถิ่น โดยไม่ทิ้งรอยแผลเป็น ระหว่างที่เป็นผื่นอาจมีอาการตาแดง น้ำมูกไหลร่วมด้วยนะคะ ผู้ป่วยโรคหัดเยอรมันจะมีเชื้อไวรัสในลำคอและแพร่เชื้อได้ในระยะ สามถึงแปด วันหลังจากได้รับเชื้อนะคะ ที่หลังผื่นแล้วนะคะ หลังออกผื่นแล้วประมาณ หกถึงสิบสี่ วันนะคะ ก็ต้องเฝ้าระวังถึง ยี่สิบสาม วันนั่นแหละนะคะ การติดเชื้อของทารกในครรภ์จากมารดาที่ติดเชื้อหัดเยอรมันนะคะ อันนี้เป็นกรณีที่เมื่อเชื้อเข้าสู่กระแสเลือดมารดาแล้วนะคะ สามารถเข้าสู่ทารกในครรภ์ได้โดยผ่านทางรก และทำให้ทารกในครรภ์ติดเชื้อเกิดความผิดปกติหรือพิการตามมาได้ ซึ่งส่วนใหญ่จะมีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งสามอย่าง ก็คืออาจจะมีหูหนวก เป็นต้อกระจก มีความพิการทางหัวใจ ถ้าหูหนวกพบได้ประมาณ ห้าสิบเปอ แปดเปอร์เซ็นต์ อาจจะหนวกข้างเดียวหรือหนวกทั้งสองข้าง โดยจะเริ่มแสดงอาการเมื่อสองขวบนะคะ ต้อกระจกเนี่ยพบได้ประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ มักเป็นทั้งสองตานะคะ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจพบจอตามีเม็ดสีเล็กๆผิดปกติ จึงเกิดความผิดปกติในการมองเห็นภาพได้ ส่วนความพิการทางหัวใจพบได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือมีการเชื่อมต่อของเส้นเลือดใหญ่ที่ออกจากหัวใจกับเส้นเลือดใหญ่ เส้นเลือดแดงใหญ่ที่ไปปอด ปกติเส้นเลือดทั้งสองนี้ต้องแยกออกจากกันนะคะ แต่บังเอิญถ้ามีความผิดปกติเนี่ยมันจะเชื่อมหากันนะคะ ทำให้เลือดดำปนเลือดแดงนะคะ มีการตีบของเส้นเลือดใหญ่ของปอด แล้วก็มีการรั่วของผนังกล้ามเนื้อหัวใจนะคะ ที่กั้นระหว่างห้องบนกับห้องล่างนะคะ ทำให้มีปัญหานะคะ เหนื่อยง่ายเมื่อยง่ายนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นผลแทรกซ้อน ส่วนความผิดปกติที่อาจพบได้ในทารกก็เช่นทารกในครรภ์โตช้า อาจแท้งหรือคลอดก่อนกำหนด และทารกถ้าคลอดออกมาน้ำหนักทารกอาจจะน้อยและเกิดนะคะ ทารกอาจจะมีเกล็ดเลือดต่ำนะคะ เลือดออกง่าย มีภาวะเลือดจาง มีตับโต มีม้ามโต มีภาวะตัวเหลืองตาเหลือง มีภาวะปอดบวม เป็นต้อหินแต่กำเนิด มีหินปูนในสมอง มีปัญญาอ่อน มีพฤติกรรมผิดปกติ ผิวหนังเป็นลายออกสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็เป็นเบาหวานเมื่ออายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนี้ก็จะพบภาวะแทรกซ้อนได้ ดังนั้นถามว่าน่ากลัวไหมน่ากลัวนะคะ โอกาสที่ทารกในครรภ์จะติดเชื้อหัดเยอรมันขึ้นกับว่ามารดาตั้งครรภ์ในช่วงไหน โดยมารดาที่ตั้งครรภ์ขณะติดเชื้อหัดเยอรมันในช่วง สาม เดือนแรกโอกาสที่ทารกในครรภ์จะติดเชื้อมีประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการติดเชื้อในช่วง สาม เดือนแรกนี้ทารกจะมีความพิการเกิดขึ้นหลายอวัยวะมากกว่าและรุนแรงมากกว่า และถ้าติดเชื้อในขณะที่มารดาตั้งครรภ์ได้ประมาณ สามถึงหก เดือน ทารกในครรภ์มีโอกาสติดเชื้อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมารดาที่ติดเชื้อในช่วงตั้งครรภ์ระยะ หก เดือนหลังนะคะ ในระยะ หก เดือนไปแล้วนะคะ ทารกจะมีโอกาสติดเชื้อน้อยกว่า และทารกที่เกิดในช่วงนี้นะคะ เกิดติดเชื้อในช่วงนี้ก็จะมีความพิการน้อยกว่านะคะ แต่จะมีปัญหาส่วนใหญ่ก็คือหูหนวก นะคะ เราก็ไม่อยากให้ลูกของเราหรือหลานของเราเป็นนะคะ ดังนั้นนะคะ การรู้จัก ที่จะป้องกันตนเองเป็นสิ่งที่ดี เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ แพทย์จะวินิจฉัยโรคหัดเยอรมันได้จากนะคะ ถ้าในเด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ยอาศัยจากอาการของผู้ป่วยและการตรวจร่างกายเป็นหลักนะคะ และอาจจะมีการสืบค้นเพิ่มเติมอื่นๆ เช่นการตรวจเลือด ซี บี ซี การพบภาวะเม็ดเลือดขาวต่ำ เกล็ดเลือดต่ำ หรืออาจจะมีการตรวจจำเพาะ เช่นเขาเรียกว่าต่อโรคหัดเยอรมันนะคะ คือถ้าตรวจเลือดหาสารภูมิต้านทานชนิด เอ็ม ต่อเชื้อหัดเยอรมัน เขาก็จะเรียกว่า ไอ จี เอ็ม นะคะ แอนติบอดี หรือตรวจเลือดหาสารภูมิต้านทานชนิด G นะคะ ต่อเชื้อหัดเยอรมันเขาจะเรียก ไอ จี อี นะคะ แอนติบอดี นะคะ โดยทำการตรวจสองครั้ง ครั้งแรกตรวจในช่วงที่มีการนะคะ ครั้งที่สองก็ตรวจห่างจากครั้งแรกประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ ซึ่งพบว่าค่าต่างกันมากกว่า สี่ เท่าขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็คือ ลักษณะของการตรวจพบนะคะ ส่วนการวินิจฉัยทารกที่ผิดปกติและ และคลอดจากมารดาที่ติดเชื้อติดเชื้อหัดเยอรมันนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานนะคะ ก็คือการแยกเชื้อไวรัสออกจากการเพาะเลี้ยงเชื้อโดยเก็บสิ่งส่งตรวจนะคะ จากหลังโพรงจมูก จากปัสสาวะ หรือจากน้ำไขสันหลังของทารกนะคะ แล้วก็วิธีอื่นอาจจะตรวจการหาสารก่อภูมิต้านทานต่อเชื้อหัดเยอรมันนะคะ แอนติเจนจากน้ำไขสันหลังหรือจากเลือดนะคะ รักษาโรคหัดเยอรมันได้อย่างไร ตอนนี้ไม่มีการรักษาที่จำเพาะเจาะจงต่อหัดเยอรมันนะคะ การรักษาหลักคือรักษาตามอาการ ถ้าไข้ก็ให้ยาลดไข้ ถ้าปวดอักเสบ แก้ให้ยาแก้ปวดนะคะ มีการอักเสบก็ให้แก้ยาแก้อักเสบนะคะ ถ้ามีอาการคันก็ให้ ยาแก้คันนะคะ ตามนี้นะคะ การดูแลรักษาเด็กที่ ทารกที่คลอดจากมารดาที่ติดเชื้อหัดเยอรมันที่สงสัยว่าติดเชื้อหัดนะคะ ก็ได้แก่อันดับแรกนะคะ แพทย์จะต้องหาความผิดปกติก่อนโดยการตรวจนะคะ แล้วก็อาจจะมีการนัดตรวจเด็กเป็นระยะระยะเมื่อเด็กโตมากขึ้นนะคะ เพื่อเช็คการได้ยินการมองเห็นนะคะ แล้วก็การตรวจทางห้องปฏิบัติการอื่นๆ เพราะว่าการรักษาเนี่ยจะรักษาตามความผิดปกติที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว ถ้าพบหัวใจพิการก็รักษาโดยการผ่าตัด ถ้าเป็นต้อหินหรือต้อกระจกก็ผ่าตัดแก้ไขเช่นกัน เมื่อพบภาวะตัวเหลืองก็ให้อาบอาบแดดนะคะ เพื่อให้ได้รังสี ยู วี นะคะ ให้ได้วิตามินดีมากระตุ้นนะคะ การทำงานของตับแล้วก็ขับสารสีเหลืองออกให้เร็วที่สุดนะคะ ที่ทางถ้ามีปัญหาผิดปกติที่รักษาไม่ได้ก็คือหินปูนในสมองนั่นเองถ้าเกิดขึ้นนะคะ จากการติดเชื้อหัดเยอรมันตั้งแต่ในครรภ์นะคะของเด็ก อาการแทรกซ้อนที่อาจพบได้คือข้อนิ้วมือข้อนิ้วเท้าข้อเข่าอักเสบ ซึ่งพบในผู้ใหญ่เพศหญิงนะคะ อาการข้ออักเสบนี้เกิดขึ้นพร้อมๆกับผื่น ก็จะเป็นอยู่นานหลายสัปดาห์ ส่วนอาการเลือดออกง่ายๆ เช่น พบอยู่หนึ่งใน สามพัน รายของผู้ป่วยที่เป็นโรคหัดเยอรมัน เกิดจากเกล็ดเลือดต่ำ เม็ดเลือดแดงถูกทำลายร่วมด้วยนะคะ ทั้งนี้สามารถเกิดเลือดออกได้ทุกอวัยวะ ออกได้เองโดยไม่มีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ อาจเป็นอันตรายถ้าเลือดออกในสมอง หรือในลูกตานะคะ ภาวะเกล็ดเลือดต่ำนี้อาจอยู่นานหลายสัปดาห์หรือเป็นเดือน ต่อมาก็คืออาการสมองอักเสบเป็นภาวะแทรกซ้อนที่น่ากลัวอีกตัวหนึ่งนะคะ เกิดได้ในเด็กและผู้ใหญ่อัตราการเกิดโรคนี้นะคะ โรคหัดเยอรมันเนี่ยจะน้อยกว่าโรคหัดประมาณห้าเท่า นะคะ แม้เจอน้อยก็ยังน่ากลัวอยู่เพราะว่าอัตราการเจออยู่ที่ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โรคสมองอักเสบนะคะ เป็นภาวะแทรกซ้อนอีกอันหนึ่งนะคะ การดูแลและป้องกันตนเองจากโรคหัดเยอรมันที่สำคัญนะคะ ก็จะต้องทำการฉีดวัคซีนหัดเยอรมันนะคะ เป็นวิธีการป้องกันที่ดีที่สุด โดยฉีดตั้งแต่ตอนอายุ เก้าถึงสิบห้า เดือน ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง เมื่ออายุ สี่ถึงหก ปี และในรูปของวัคซีน เอ็ม เอ็ม อาร์ นะคะ ซึ่งป้องกันทั้งโรคหัดคางทูมและหัดเยอรมันนะคะ แล้วผู้หญิงที่แต่งงานหรือตั้งใจจะมีลูกนะคะ ที่วางแผนจะแต่งงาน ถ้ายังไม่เคยฉีดวัคซีนหัดเยอรมันต้องฉีดวัคซีนก่อนตั้งครรภ์อย่างน้อย ยี่สิบแปด วัน หรือ หนึ่ง เดือน เพื่อป้องกันโอกาสที่จะ ทำให้ทารกน้อยติดเชื้อหัดเยอรมันนั่นเอง เพราะวัคซีนทำมาจากเชื้อไวรัสหัดเยอรมันนะคะ ชนิดที่เป็นเชื้อเป็นที่ทำให้อ่อนกำลังลงนะคะ จนลดโอกาสติดเชื้อในคนได้ แต่การกระตุ้นให้สร้างภูมิต้านทานนะคะ หรือภูมิคุ้มกันต่อโรคได้ แม้ว่าจะมีโอกาสน้อยนะคะ แต่การกระตุ้นด้วยวัคซีนก็จะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันมากขึ้น และโอกาสเสี่ยงที่จะติดเชื้อขณะตั้งครรภ์ก็จะลดลงนะคะ ก็ฝากไว้นะคะว่าจุดนี้เป็นจุดไคลแม็กซ์นะคะ เพราะว่าถ้ากำลังมีการระบาดของโรคหัดเยอรมัน แล้วสำหรับหญิงที่แต่งงานแล้วและไม่ได้รับการฉีดวัคซีนมาก่อน ควรคุมกำเนิดไว้ก่อนจนพ้นการระบาดของโรคนะคะ ถ้าผู้ป่วยที่เป็นโรคหัดเยอรมัน พบเจอเราควรให้เขาหยุดเรียนหยุดทำงานให้พักผ่อนอยู่บ้านเป็นเวลาเจ็ดวัน หลังจากที่มีผื่นขึ้นนะคะ แล้วก็ป้องกันการแพร่กระจายเชื้อไปสู่ผู้อื่น การพักผ่อนอยู่บ้านควรแยกตัวเองนะคะ เช่นการนอนการรับประทานอาหารห้ามใช้ของร่วมกับผู้อื่นนะคะ เด็กทารกที่คลอดออกมาแล้วได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคหัดเยอรมันแต่กำเนิดควรหลีกเลี่ยงการพาไปที่สาธารณะเป็นเวลาหนึ่งปี เพราะว่าเด็กมีภูมิต้านทานอ่อนอยู่แล้ว แล้วก็มีโอกาสที่จะแพร่เชื้อคนอื่น และไม่ควรฝากเด็กไว้ที่สถานรับเลี้ยงเด็ก อันนี้สำคัญมาก ไม่ควรพาไปตลาดห้างสรรพสินค้าร้านอาหาร และต้องแยกห้องถ้าต้องนอนในโรงพยาบาลนะคะ ก็อันนี้ต้องทราบนะคะ ต่อมานะคะ เพราะเด็กเหล่านี้ยังมีเชื้อไวรัสอยู่ในตัวและสามารถแพร่กระจายไปให้ผู้อื่นเว้นเสียแต่ว่าได้รับการตรวจหาเชื้อทางห้องปฏิบัติการโดยวิธีการเพาะเลี้ยงเซลล์แล้ว พบว่าหลังจากอายุสามเดือนแล้ว ตรวจพบตรวจไม่พบการติดเชื้อจึงสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้และไม่ต้องแยกห้องนะคะ ถ้านอนอยู่โรงพยาบาลนะคะ ผู้ที่ติดเชื้อหัดเยอรมันและได้รับการวัคซีนได้รับการฉีดวัคซีนหัดเยอรมันมาแล้วจะมีภูมิคุ้มกันไปตลอดชีวิตแต่มีความเป็นไปได้ที่จะได้รับเชื้ออีกทำให้ติดเชื้อได้ แต่จะไม่แสดงอาการมากและเชื้ออาจจะแบ่งตัวอยู่ในระบบทางเดินหายใจส่วนบนเท่านั้น ไม่แพร่กระจายลงสู่กระแสเลือด เชื้อหัดเยอรมันอยู่ในสภาพแวดล้อมภายนอกถูกทำลายได้ง่ายด้วยน้ำยาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฟอร์มาลีน อะซิโตน คลอรีน แสงแดด ความร้อนนะคะ ตั้งแต่ ห้าสิบหก องศาเซลเซียสขึ้นไปก็ทำให้ถูกทำลายแล้วหรือความเย็นในช่วงติดลบ สิบ ถึงลบ ยี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ เชื้อหัดก็ เสร็จแล้วนะคะ หัดเยอรมันนะคะ ควรมาพบแพทย์หรือมาโรงพยาบาลเมื่อไหร่ เกิดการตั้งครรภ์ขึ้นมาโดยไม่เคยได้รับวัคซีนหัดเยอรมันมาก่อน เพื่อรับคำแนะนำในการปฏิบัติตัวควรหลีกเลี่ยงคนที่ป่วยเป็นโรคหัดเยอรมัน และให้รู้จักตัวเองว่าเราต้องสังเกตอาการเข้าข่ายติดเชื้อหัดเยอรมันหรือไม่ เมื่อเด็กทารกที่คลอดออกมาปกติดีในช่วงแรกแต่เริ่มมีปัญหาเรื่องการได้ยินนะคะ เช่นอายุ สองถึงสาม เดือนนะคะได้ยินเสียงดังแล้วไม่มีอาการผวาตกใจให้เห็น หรืออายุห้าเดือนแล้วยังไม่เปล่งเสียงอ้อแอ้นะคะ หรืออายุเก้าเดือนแล้วยังไม่หันตามเสียงที่พ่อแม่เรียกนี้ถือว่าเด็กผิดปกติ เราควรพาไปพบแพทย์นะคะ เพราะอาการเหล่านี้ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ แปลว่าเด็กเนี่ยมีปัญหาทางการได้ยินอาจเกิดได้จากหลายสาเหตุรวมทั้งการติดเชื้อหัดเยอรมันจากมารดาตอนอยู่ในครรภ์ซึ่งมารดาไม่มีอาการอะไรเลยหรือไม่ทันได้สังเกตอาการของตนเองตามที่ได้กล่าวมาแล้วทารกที่คลอดจากมารดาที่ติดเชื้อหัดนะคะอาจมีความพิการเพียงอย่างเดียวก็คือหูหนวก และมาปรากฏอาการให้เห็นเมื่อโตขึ้นจะต้องรีบมาพบแพทย์และมาโรงพยาบาลเพื่อหาสาเหตุและรีบทำการรักษาต่อไปซึ่งภาวะแทรกซ้อนจากหัดเยอรมันที่เกิดขึ้นอาจจะพบจุดเลือดออกตามผิวหนังมีเลือดออกตามไรฟันซึ่งเกิดจากเกล็ดเลือดต่ำกว่าปกติมากแล้วก็มีไข้สูงปวดศีรษะซึมชัก จากภาวะสมองอักเสบก็ที่เรากลัวก็คือหินปูนในสมองนั่นเองนะคะ เพราะว่าโรคนี้แก้ไขไม่ได้นะคะ ฟังแล้วเป็นยังไงคะไม่อยากให้ลูกหลานเป็นถ้าเรามีลูกหลานที่เตรียมวางแผนจะแต่งงานจะตั้งครรภ์นะคะก็ควรให้เขาฉีดวัคซีนป้องกัน โรคหัดเยอรมันซะก่อนอย่างน้อยหนึ่งเดือนนะคะเพื่อปกป้อง ตัวน้อยที่จะเข้ามาอยู่ในครรภ์ของลูกของหลานเรานะคะเพื่อให้เขาเป็นเด็กที่สมบูรณ์นะคะการลดภาวะโรคของเด็กได้นะคะก็คือการวางแผนที่ฉลาดและรัดกุมนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเชื้อไวรัสอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคหัดเยอรมันนะคะต่อจากโรคมือเท้าปากต่อจากโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบปอดปอดบวม นะคะเป็นไวรัสทั้งหมดนะคะ ก็ยังเหลือโรคหัดตาแดงนะคะก็ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันไปเรื่อยๆและปกป้องตนเองนะคะเพราะเชื้อไวรัสยังอยู่รอบๆตัวเราอีกเยอะเลยค่ะ เรามาเรียนรู้และปกป้องคนที่เรารักไปด้วยกันแล้วก็คลิปนี้นะคะก็ติดตามต่อกันได้นะคะที่ YouTube Hug Health and Herb นะคะแล้วก็ ไลน์ แอด สแกน คิว อาร์ Code นะคะตัวนี้นะคะเพื่อสนทนาสอบถามปัญหาสุขภาพก็ยินดีนะคะบูรณาการความรู้ทั้งแพทย์แผนไทยหมอพื้นบ้านแล้วก็แพทย์แผนปัจจุบันเข้าด้วยกันเพื่อให้ทุกท่านได้มีความรู้แล้วก็เตรียมตัวรับมือกับโรคภัยที่เกิดกับคนรอบข้างท่านได้อย่างถูกต้อง แล้วก็เนื้อหาที่รวบรวมมาในวันนี้ก็คิดว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กันเพื่อส่งต่อเป็นสะพานบุญความรู้ที่ดีการให้ยิ่งใหญ่เสมอค่ะสำหรับผู้ที่พร้อมรับนะคะก็ฝากด้วยนะคะสวัสดีค่ะ